สวัสดีครับ วันนี้ก็แต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ก็เข้าใหม่แล้วก็เขาเรียกว่าเข้าใหม่แล้วมาลงขายเลย
อ่ะ
นะครับ วันนี้มานี่
อุ้ย
มิตซูบิชิสตราด้า
เฮ้ย
ย้อนยุคหน่อยครับ
เพิ่งมาเมื่อวานนี้เลยตอนเย็นใช่ไหม
คือเพิ่งมาตอนเย็นเมื่อวานเลยย้อนยุคหน่อยครับสีสันนี่สีน้ำเงินสวยนะพี่ๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครหาใช้งานดูนะ
ไฟใหม่กิฟเลยอ่ะ
ใหม่กิ๊บเลยสองฝั่งเลยสองข้างเลย ไม่ถึงหนึ่งแสนบาทเอางี้ดีกว่า
เออ สภาพสีก็พอได้อยู่นะ
สภาพสีได้อยู่นะสวยสีสันสวยอ่ะ
ตีไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตีไปเปอร์เซ็นต์สีแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แม็กยาง
ล้อ อุ้ยล้อยุคเก่าเนี่ย
นี่นะ ยุคเก่าเลยนี่ ยางยังใช้ได้นะนี่นะ
ยางแม็กซิสไง
ใช่ ยางแม็กซิสเลย
อ๋อ
คือสีน้ำเงินสวยๆเลยอ่ะ
เออไปยาง
นี่นะ
ดอกยังได้อยู่นะ
ดอกยังได้อยู่นี่นี่นี่ก็คือวันเนี้ยเป็นรถเขาเรียกว่าไม่ถึงแสน
จริงไหมเนี่ย
ก็ผมไม่ไม่อยากจะพูดเลยคือว่ามันคุ้มค่าคันเนี้ย
เฮ้ย เออเฮ้ยสี่ประตูด้วย
คือว่าใครหา แล้วมันเป็นสี่ใช่ มันเป็นสี่ประตู
หุย
ใครที่หานะสี่ประตูไม่ถึงหนึ่งแสนบาท
อ่า
ผมแนะนำเลยคันนี้
อ่า
มิตซูบิชินะ ใครกำลังมองหาอยู่นะนี่นะ
นี่นี่ดู
คือว่าช่วงลงช่วงล่างนี่ไม่มีผุไม่มีก่อนนะพี่ๆนะโอ้คือสวยจริงๆคันเนี้ย
เฮ้ยได้ว่ะ เดี๋ยวดูดิดูชัดตีดิ
นี่ดูแชสซีไม่มีผุไม่มีก่อนนะ
อันนี้รถเพิ่งวิ่งลุยมาเลยฝนตก
อ่าฝนตกเพิ่งวิ่งลุยมาเลย
ก็มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆเนาะ
นี่นะ มีร่องรอยตามการใช้นานบ้างนี่เพราะว่า
แต่ไม่มีบุบไม่มีบุบ
รถมันเก่าหลายปีแล้วพี่ๆก็ผมขายตามสภาพไป
นี่ไงผม บอกไม่มีบุบเจอเลยบุบ <laughs> ไฟแตก
บุบหน่อย อันนี้ก็มีบ้างนิดหน่อย ถามว่าไม่มีผลกับการใช้งานเพราะว่า
อ่าเอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่เขาไปเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่ เอฟ ซี ไป
อ่าโอเค
นี่นะ ดูแม็กไลเนอร์ดิ ก็คือรถเก่าแล้วจะดู
อุ้ย
สภาพก็คือว่ายังสวยอยู่นะ
เออ
สีเนี่ย คือมันยังสดอยู่นะพี่ๆนะ
ช่วงล่างดิ
ช่วงล่าง
แห้งๆเลย
แห้งๆ แล้วที่สำคัญคันนี้นะ
อ่า
เจ้าของก่อนจะขายเนี่ย
อ่า
เจ้าของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย
อ่า
กรองน้ำมัน เปลี่ยนถ่ายหมดแล้วของเหลวเปลี่ยนให้หมดแล้ว
โอ้เปลี่ยนให้หมดด้วย เฮ้ยดิไฟนี่เปลี่ยนได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนให้เขานะสองข้างเลยนะ
อ่ะ ไฟ เดี๋ยวเบิกให้พี่ใหม่สองข้างโอ้โห
อ่ะ
ได้ได้ไปเลยไฟใหม่ๆเลยนะ
เออ
คันนี้ โอ้โห นี่นะ
ดูสภาพดิเอ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะ
คือสภาพนี่
เฮ้ยเป็นไฟฟ้าด้วย
อ่า ใช่ เป็นไฟฟ้าก็คันนี้นะ ตามสภาพเลย กระจกไฟฟ้าใช้ไม่ได้ สี่บาน
อ้าวเป็นไฟฟ้าแต่ใช้ไม่ได้แล้วจะเปิดยังไงอะ
ใช้ไม่ได้เลย แต่ถ้าพี่ๆจะให้ทำ
ทำได้เปล่า
ก็ได้
ทำให้นะ
ทำให้พี่ได้
โอเค
นี่นะให้พี่ดูเลย
เฮ้ยดูเบาะดิเบาะเดิม
เบาะเป็นแบบยุคเก่าเดิมๆเลยนะ
อุ้ย
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ๆต่างจังหวัดซื้ออาจจะนี่นะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ ความสะอาดเบาะเนาะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวทำความสะอาดให้พี่หน่อย
พอพอดีเพิ่งมาเอ้ยดูดิแต่เขารถก็สะอาดอยู่นะเนี่ยดูดิเก็บ
สะอาดสะอ้านอยู่
เออเฮ้ยไม่ต้องเก็บเลยฮะ
นี่นะนี่นะ ใช้หาใช้งานนะ คือผมบอกได้เลยว่าแม่ง คือประหยัดด้วยเรื่องเรื่อง
นี่เบาะเดิมนี่ยังไม่ขาดเลยนี่
เดิมๆอันนี้ใส่ที่หุ้มไว้
อันนี้ไม่อ่าถ้าอยากแกะออกก็แกะให้ได้นี่
นี่นะ คันนี้ใครอยากจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งนะไม่ถึงหนึ่งแสนบาทเนาะใครมีงบไม่ถึงหนึ่งแสนบาทเครื่องเกียร์ช่วงล่างโคตรดีอ่ะผมไม่ได้ว่า อวยรถหรืออะไรนะ
นี่พวงมาลัย
อยากให้พี่ๆมาลองขับนี่พวงมาลัย ดูแบบย้อนยุคใครแบบ มีเงินทักหนึ่งแสนบาทแล้วก็อยากได้มิตซูบิชิตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์เลย
นี่เครื่องเสียงใช้ได้ด้วยนะ
แอร์นี่ฉ่ำจัดโคตรหนาวแอร์หนาว
รถ รถเพิ่ง service มา
เพิ่ง service มา
ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า คันนี้นะใครไว้ใครได้นะ
นี่ มีสี นิดนึงนะครับ
สตาร์ทนี่แค่เดียวติด รู้ติดแล้วอ่ะ
อุ้ย
ให้พี่มาดูดีกว่า
วัยรุ่นเก้าสิบ
คือรถเก่าจริงแต่นี่นะ
ดูดิไม่มีเยิ้มเลยอ่ะ
ให้พี่ดูนะ
หายหายเปล่าพ่นเปล่า
คนไหมเครื่องเก่า
อุ้ย
เครื่องเก่าแต่เก่า
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่
พี่พี่ดู
แล้วไอ้พวกรถพวกนี้ซ่อมง่ายด้วย
โอ้โห คือใช้ไปเถอะครับ
แล้วถึกด้วยถึกทน
อึดถึกทน คือไม่ต้องห่วงเลยคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบเนาะเป็นถ่ายของเหลวอะไรเงี้ยคือใช้ไปเลยครับ
อ่า อ่า
ไม่ต้องห่วง
โอ้โห
นี่นะพร้อมเดินทางไกลเลย นี่ให้พี่ดูเลย
อันนี้เครื่องเกียร์ดีใช่ไหมเนี่ย
เครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ต้องห่วงแน่นอน
ดีแน่นอน
ดีแน่นอนครับพี่พี่ อ่ะเดี๋ยวมาฟังราคาดีกว่า
เฮ้ยเก่าเก่า เก่าจริงนะเนี่ยดูดิ
เก่าแต่เก่า
นี่นี่บวมหมดแล้วเนี่ยยุ่ยยุ่ยหมดแล้ว
ก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าก็คือออกมาจากศูนย์เนาะแล้วก็
อ่า
ก็นี่ก็น่าจะ ยี่ห้าปีแล้วยี่ห้ายี่หกปีแล้ว
โห โห
ก็รถสภาพเนี่ยคงสภาพไว้สภาพนี้นะก็ถือว่า
ถือว่าสวยนะ
ถือว่าสวยสภาพนี้ยี่ห้ายี่หกปีก็เนี่ย คือรถเนี่ยมือสองนะครับก็โอ้โหเราดูดิแต่ว่าไม่มีผลในการใช้งานเข้าไร่เข้าสวนเนี่ย อ่ะพี่ๆอยากรู้ราคากันหรือยังคันนี้นะ
เฮ้ยภาษี
ภาษี
ขาดแล้วสองเดือน
อ้าวภาษีขาดไปสองเดือน
ให้พี่ๆไปต่อเองแล้วกันนะ
อ่ะคันนี้ตามสภาพให้พี่ไปต่อเองแต่พี่ๆจะให้ต่อให้ก็เดี๋ยวจัดให้
เอ๊ะ เออ
อ่ะ
ก็มีบ้างตามใช้งาน
อันนี้นะตามสภาพตามการใช้งานถ้า
เดี๋ยวขัดสีให้หน่อยนะ
เดี๋ยวขัดสีให้พี่ไป
เออนี่นี่นี่
ขัดสีล้างดูดฝุ่นทำความสะอาด
ได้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  นี่นี่ไฟเฮ้ยโอ้โหแต่มันก็หล่อนะมันสวยนะ
อ่าเนี่ยดูดูสภาพแล้วไฟใหม่เก็บเลยอ่ะ นี่นะคือแบบว่าเป็นเดิมๆของรถเลยนะ
น้องสายเป็นแฟนเชลซีเนี่ยเพิ่งรับถ้วยไปด้วยเนี่ย
ก็คือสีฟ้าเลย
เออ
เรือใบเชลซี นี่นะ
สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจัดไป
ใครมองหา ใครมองหามิตซูบิชิตัวนี้นะก็เป็นมิตซูบิชิเครื่องสองพันแปด
อ่า
แต่ประหยัดเป็นยุคเก่า
เหมาะสำหรับคนที่อ่าครอบครัวที่แบบเอ้ยอยากได้รถสักคันหนึ่งช่วงนี้
อ่าเป็นครอบครัวสี่ประตูใช้งานอ่าหน้าฝน
หน้าฝนช่วงนี้ มีเงินไม่เยอะใช่ไหม
ก็คือว่า
อ่าโรงเรียนเปิดเทอมด้วย
เปิดเทอมด้วยอะไรด้วยกันฝนได้
อ่างบ งบน้อยจะส่งลูกไปโรงเรียน
ไม่ถึงแสน อ่าส่งลูกไปโรงเรียน
อ่าจัดไปเลย
หรือวัยรุ่นสร้างตัว
อ่า
อยากมีรถสักคันหนึ่งไว้ใช้งาน ขับไปรับเด็ก
อ่า
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ
อ่าแต่ว่าแบบเสียเสียร้อยล้านก็
ก็แล้วแต่ เสียร้อยล้านก็
ขับได้
ขับได้ได้หมด
ตุ้มตุ้มตุ้ม
คือแบบว่ามิตซูบิชินะตอบโจทย์กับทุกคนเลยก็คันนี้นะ
อ่า อ่า
ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อุ้ย เจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
โหเดี๋ยวดูสภาพดิ
แล้วดูสภาพเอาให้พี่ดู
เจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมเดินทางไกล
ได้สี่ประตูอย่างเงี้ยนะ
สี่ประตูของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย
อุ้ย
พร้อมใช้งานเลยนี่เอาไปเลย
อุ้ย
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ถ้าเกิดว่า พี่ๆท่านใดที่ว่าสนใจนะก็โทรมาสอบถามโทรมาจองได้เลยนะครับผม
อืม
นี่นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็คือเนี่ยโดยรวมก็คือสวยกิ๊บหมดเลยอะดูดิ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เนี่ย เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้รถสี่ประตูเนี่ย
เอาไว้รับ ลูกไปโรงเรียนงบไม่เยอะงบไม่เยอะนะ
งบไม่เยอะงบไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับก็ผมแนะนำเลยคันนี้
เออ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ช่วงนี้ด้วยใครจะไปใช้เงินเยอะมันก็เนาะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
มันก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็อาจจะใช้เงินอย่างประหยัดนะครับพี่ๆก็เนี่ยใครที่กำลังมองหารถงบอ่าอาจจะแบบว่ามีงบสองแสนแหละแต่
อ่า อ่า
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทซื้อมาใช้งานได้เหมือนกันหมด
อ่าเก็บเก็บไว้ซ่อมอีกสักหมื่นหนึ่ง
อ่ะหมื่นหนึ่งก็คือพร้อมเลย
เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อ่าแต่ดูแล้วรถไม่ต้องซ่อมอะไรหรอกนะ
คือคันนี้ไม่ต้องอะไรมากมาย
สีสวยด้วย
สีสันก็คือสวยงามพร้อมเข้าไร่เข้าสวนเลยนี่สภาพนี้
เออ ยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
ยางไม่ต้องใช้อย่างนี้เลย
เออ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เปลืองนะเพื่อนๆนะ
เออ
พี่ๆนะ
เออ
ก็แต่ถ้าเกิดใคร อยากจะเปลี่ยนอยากจะทำก็แล้วแต่เขาเรียกคุณทรัพย์ของพี่ๆนะ
อ่า
ผมก็แนะนำพี่ๆได้เท่านี้เนาะ
ใช่
ก็ใครที่กำลังมองหาอยู่นะผมก็ บอกเลยว่าแนะนำเลยคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนโอเคครับ
เล่มพร้อมโอนใช่ไหม
คันนี้นะเอกสารเล่มครบโอนนะครับผมมาซื้อกับผมเนี่ยจะมีเล่มเลยตลอด
โอเค อ่า
อ่าพี่ๆมาจากต่างจังหวัดก็
เกียร์ธรรมดา
อ่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาห้าเกียร์
เครื่องอะไรเครื่องอะไร
สองพันแปด
สองพันแปด
คันนี้สองพันแปด
ปีสองห้าสี่สี่
อ่าปีสองห้าสี่สี่สองพันหนึ่งนะ
โอเค
ก็สำหรับใครที่สนใจนะก็โทรได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่งนี่
โอเคโทรมาตามเบอร์ที่บอกได้เลยนะครับนี่ดูดิ
ดูช่วงลงช่วงล่างยังแห้งๆอยู่เลยยังดีอยู่เลยอะ
โห
รถยี่สิบห้าปีแล้วเนาะ
ขอขอตาทิ้งนี่ฝัง
อ่ะ
ตาทิ้งนี่
คันนี้มันแบบเขาเรียกว่ามันเก่าหน่อยก็ดูแล้วกัน
ทีเดียวติดเปล่าลองดิอ่ะ
นี่นะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเปิดอ่ะโอเค
โอ้โห
ปิดอีกทีนึงเปิดฝาโปร่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แต่แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวให้พี่ดูเลยดีกว่า แล้วเครื่องมันนิ่มมันสตาร์ทมันนิ่มเลยอ่ะ
อ่ะตาดิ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 
อ่า เดี๋ยวนะคือมันนิ่มเลยนะอันนี้ยังนะยังนะ
อ่ะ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 
คือแค่เดียวอ่ะ
ไหนไหน อุ้ย
แค่เดียวอ่ะ ติดเลย
ติดเลย
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
จัดไป
พร้อมเดินทางไกล
โอ้โห
โคตรคุ้ม
ไม่มีเยอะเลย
แห้งๆเงียบๆเลยแหละ
โอเคไปแล้วครับผม